ใครตามหารถดี รถตลาด ไม่เคยติดแก๊ส ราคาไม่ถึง 100,000 บาท จัดไปครับ ตัดสด 99,000 บาทครับ กับ Honda Jazz 1.5e ปี 2005 ครับ วันนี้รถเข้าใหม่คัดสรรให้กับสมาชิกครับ ด่วนเลยนะครับผม ขออนุญาตขายตัดสดเท่านั้นครับ เพราะรถมันถูกมากจริงๆครับ แต่ประวัติดีรถพร้อมใช้นะฮะ สวยๆ งามๆเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อรถราคา 200,000 300,000 เลยครับ เอาคันนี้ไปแบ่งปันใช้งานกันนะครับ ประหยัดเงินในกระเป๋าเยอะเลย รถจอดอยู่รามอินทรานะเพื่อนๆ ใครสนใจคันนี้จอง 3,000 นัดหมายรับรถ หรือไม่ต้องจองนัดหมายมาดูรถได้เลย ถ้าทันนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในร้อยกับราคาแบบนี้ ส่วนใหญ่ราคานี้ส่วนใหญ่จะเป็นรถที่มีประวัติในเรื่องของเครื่องไม่เดิม หรือว่ามีประวัติการติดแก๊สครับ แต่คันนี้ไม่เคยติดแก๊สย้ำนะครับผม รถสวยๆครับ น่าใช้จริงๆ ใครสนใจเอาไปใช้งานรีบด่วนครับ ขอคนพร้อมนะครับ โทรมาที่ 0885845375 อย่าลืมกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับ